สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะคะ พอดีวันนี้นะคะมีสินค้าเข้ามาเพิ่มนะคะนุชก็เลยขอไปอัดวิดีโอให้ทุกท่านได้ดูกันนะคะ ถ้าเป็นไลฟ์บางทีอาจจะโดนลบก็ได้นะคะ ก็เลยจะขออนุญาตอัดเป็นวิดีโอให้ทุกท่านได้ดูกันนะคะ วันนี้งานที่เข้ามาเพิ่มนะคะสำหรับร้านของเรานะคะ จะเป็นเสื้อลูกไม้ฝรั่ง อ่ะมีระบายแบบนี้นะคะ มีระบายด้านหน้าแบบนี้นะคะ สีที่นุชใส่อยู่นี้นะคะ ถ้าดูจากวิดีโอนะคะ จะเหมือนสีน้ำเงิน แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ เป็นสีเขียวเข้มนะคะ ลูกค้าดูแบบเสื้อนะคะ อ่ามีระบายด้านหน้านะคะ เป็น อ่า เป็นจิตรลดานะคะ มีระบายด้านหน้านะคะ แขนนะคะจะไม่มีอัดกาวให้ จะไม่ได้อัดกาวให้นะคะ เป็นแขนสามส่วนนะคะ ส่วนตัวเสื้อนะคะ อ่า ช่วงนี้ก็จะเป็นตัว อ่า คอ ตรงนี้จะไม่ได้อัดกาวนะคะ แล้วก็ตัวเสื้อจะอัดกาวให้นะคะ ความยาวนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวขออนุญาตให้ดู อันนี้เป็นสีที่นุชใส่นะคะ เป็นสีเขียวเข้มนะคะ สีเขียวเข้มนะคะ จะเป็นชายจะตรงแบบนี้นะคะ กระดุมมีกระดุมทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เม็ดด้วยกันนะคะ สำหรับเขียวเข้มของเรานะคะ มีอกตั้งแต่ สามสิบสี่ ถึง สี่สิบสอง นะคะ ที่นุชใส่อยู่นี้นะคะ ก็คืออก สามสิบสี่ ค่ะ แขนสามส่วนนะคะ แขนสามส่วน เราจะปล่อยลอยชายก็ได้นะคะ หรือว่าจะเอาเข้าข้างในแล้วก็มีเข็มขัดคาดแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็จะสวยดูดีนะคะ สำหรับผ้าถุงลูกค้าก็อาจจะหาผ้าถุงที่สีแมทช์กันก็ได้นะคะ อันนี้ของผ้าถุงก็จะเป็นสีเขียวนะคะ เป็น เป็นไหมกับแก้วสีเขียวนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มจากสีแรกเลยแล้วกันนะคะ พอดีอัดอยากอัดวิดีโอไว้นะคะ ลูกค้าจะได้เอาไว้ดูนานๆด้วยนะคะ จะได้เห็นสีจริงๆของสินค้าเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะได้ยินเสียงชัดไหมคะ ตัวนี้นะคะเป็น อ่าคอระบายนะคะ เป็นไทยจิตรลดาคอระบายนะคะ ตรงนี้นะคะช่วงที่ทุกท่านเห็นเป็น ตัว วี แบบนี้นะคะ จะไม่มีอัด อาจจะไม่ได้อัดซับกาวให้นะคะ ก็จะมาอัดซับกาวนะคะ ช่วงล่างลงมานะคะ แล้วก็ ด้านหลังนะคะ อัดซับกาวให้เต็มตัวเลยนะคะ สำหรับสีเทานะคะ จะมี อก อ่าสามสิบหกนะคะ มีสามตัวเท่านั้นค่ะ มีอกสามสิบหกนะคะ อกสามสิบแปดแล้วก็อกสี่สิบนะคะ สีเทาสวยมากนะคะลูกค้า ดูงานใกล้ๆได้นะคะ คอระบายนะคะ อันนี้จะเป็นทรงเดียวกับที่นุชใส่อยู่เลยนะคะ เป็นทรงเดียวกันเลยนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะลูกค้าค่ะ อ่ะ เราได้สีเหลืองมาสองตัวนะคะ ปกติเสื้อลูกไม้ฝรั่งนะคะ จะมีอกตั้งแต่ สามสิบสอง ถึง สี่สิบสอง นะคะ ทีนี้เราได้สีเหลืองมานะคะ มีตัวหนึ่งที่มีอก สี่สิบสี่ ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทรงเดียวกับที่นุชใส่นะคะ สีเหลือง สีเหลืองอ่อนนะคะ สีนวลมากเลยนะคะ เป็นทรงเดียวกันนะคะ คอระบายได้มาสองตัวด้วยกันนะคะ คืออก สี่สิบสอง แล้วก็ สี่สิบสี่ นะคะ สำหรับคนที่ไซส์ใหญ่ใส่ได้นะคะ สวยนะคะลูกค้า แบบนี้นะคะ เราใส่ไปวัดไปทำบุญได้นะคะ ใกล้ปีใหม่แล้วก็อยากให้ทุกท่านได้มีเสื้อสวยๆใส่ไปทำบุญกันนะคะ เราเริ่มไปทีละฝั่งแล้วกันนะคะ ทีนี้ได้เสื้อแขนสั้นมา มาเพิ่มสองสีด้วยกันนะคะ ก็คือสีแดง สีแดงตัวนี้นะคะ แล้วก็สีม่วงนะคะ สีม่วงแขนสั้นนะคะ ลูกค้า ตอนนี้เรามีอยู่สี่ตัวนะคะ พอดีลูกค้ารับไปแล้วตัวหนึ่ง มีอกสามสิบสี่นะคะ สีม่วงแขนสั้นนะคะ จะเป็นงานป้ายไปด้านข้างนะคะ มีกระดุมสีเม็ดด้านข้างนะคะ ตรงกลางก็จะเป็นกระดุมแท็บเม็ดเดียวนะคะ ตรงคอนะคะ จะมีกระดุมแท็บติดให้นะคะ แขนนะคะ แขนสั้นนะคะ มีกระดุมหนึ่งเม็ดนะคะ เป็นเอวระบายสองชั้นนะคะ เอวระบายสองชั้น ตอนนี้มีอกสามสิบสี่นะคะ สามสิบหก สี่สิบ แล้วก็สี่สิบสองนะคะ มีแค่สี่ตัวเท่านั้น เพราะว่าลูกค้ารับไปแล้วนะคะ งานที่ลูกค้ารับไปแล้วเราจะแยกออกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะส่งให้เลยค่ะ เพราะว่ามีลูกค้าที่ทั้งจองโอนจองเข้ามานะคะ แล้วก็ให้ส่งปลายทางให้ สำหรับเสื้อลูกไม้ของเรานะคะ เดี๋ยวแจ้งราคาอีกรอบนึงก็คือราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ โอน ถ้าถ้าลูกค้าโอนมาเราก็จะส่งให้ฟรีเลยนะคะ ส่งแฟลชค่อนข้างจะเร็วนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ ถ้าไม่ใช่พื้นที่ที่ห่างไกลนะคะ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกโอนนะคะ จะให้เก็บปลายทางก็ได้ ทางร้านขออนุญาตเก็บปลายทางเพิ่มอีก ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ห้าสิบ บาทเท่านั้นลูกค้าก็รอรับสินค้าแล้วก็จ่ายเงินกับทางขนส่งได้เลยนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ สีแดงนะคะ ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของเทศกาลปีใหม่คริสต์มาสอยู่นะคะ บางที่ก็ยังไม่ได้จัดงานเลยนะคะ เรามีเสื้อสีแดงมาให้ด้วยนะคะ สำหรับเสื้อตัวที่ใส่ที่หุ่นใส่อยู่นี้นะคะ อกสามสิบสี่ค่ะ หุ่นทั้งสองตัวนี้ก็จะไซส์เท่านุชเลยก็คือ สามสิบสี่ นะคะ สังเกตไหล่จะพอๆกันเลยนะคะ คนกับหุ่น ค่ะ ทีนี้สีแดงนะคะ เราก็ได้มาครบไซส์ก็คือมี สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง นะคะ มีห้าตัวด้วยกัน ไซส์ละหนึ่งตัวเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ตอนนี้นะคะ มีอยู่ห้าตัวเท่านั้น ห้าตัวห้าไซส์นะคะ ไซส์ละหนึ่งตัวเท่านั้นนะคะ อาจจะเป็นคอหยักนะคะ เป็นคอหยักงานป้ายนะคะ งานป้ายไปด้านข้างนะคะ จากขวาไปซ้าย แล้วก็มีกระดุมสี่เม็ดนะคะ แขนมีกระดุมหนึ่งเม็ดนะคะ เป็นชายระบายสองชั้นนะคะ เหมือนกับสีม่วงเลยนะคะ งานสวยมากนะคะ ลูกค้า คอก็จะปิดมิดชิดนะคะ คอไม่กว้างนะคะ บางท่านกลัวว่าคอจะกว้าง คอไม่กว้างนะคะ เรามีกระดุมติดให้นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นสีเขียวอ่อนค่ะ รอบนี้เราได้มาทั้ง รอบนี้เราได้มาทั้งสีเขียวอ่อนนะคะ ก็คือแบบนี้นะคะ สีเขียวอ่อนแล้วก็สีเขียวเข้มนะคะ เป็นสีเขียวเข้มจริงๆนะคะ ลูกค้า คือมองในกล้องตอนนี้ก็รู้สึกว่าเหมือนสีน้ำเงินนะคะ แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ เป็นสีเขียวเข้มนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูสีเขียวอ่อนกันบ้างนะคะ สีเขียวอ่อนก็ได้มาไซส์ละหนึ่งตัวเท่านั้นนะคะ มีอก สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ แล้วก็ สี่สิบสอง นะคะ มีแค่ห้าไซส์ ไซส์ละหนึ่งตัวเท่านั้นนะคะ คอระบายนะคะ เป็นคอระบายนะคะ เขา เขาบอกว่าเป็น อ่า ไทยจิรดา คอระบายนะคะ ทรงแบบนี้นะคะ สวยนะคะ ลูกค้าก็จะใส่เหมือนนุชก็ได้นะคะ อาจจะเอาเข้าข้างในหรือว่าจะลอยชายก็ได้นะคะ มีอยู่ห้าตัวนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ เราก็จะมีสินค้าแบบใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ลูกค้า อ่ะ ทีนี้ต่อไปนะคะ สีที่ขายดีมากนะคะ เพราะว่าตอนนี้ระบายสองชั้นเราหมดไปแล้ว สีทั้งสีขาวโอโม่นะคะ หมดก่อนเลย แล้วก็สีงาช้างนะคะ ก็หมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะปีใหม่ใครๆก็อยากได้สีขาว ตอนนี้สีขาวนุชมาห้าตัว ห้าไซส์ ตอนนี้มีลูกค้ารับไปแล้วหนึ่งไซส์นะคะ ตอนนี้เหลือแค่สี่ตัว สี่ไซส์เท่านั้นนะคะ เรามาดูกันว่าเหลืออะไรบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะมีอกสามสิบสี่นะคะ สามสิบแปด สามสิบหก แล้วก็ สี่สิบสองนะคะ ไซส์สี่สิบลูกค้ารับไปแล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็จะเตรียมจัดส่งให้ลูกค้าเลยนะคะ ใครทักมาก่อนได้ก่อนนะคะ ลูกค้าหมดแล้วหมดเลยนะคะ คืองานลูกไม้เป็นงานที่หมดเร็วมากนะคะ บางทีเราติดต่อร้านไปถ้าไม่สต็อกเองเนี่ย บางทีร้านก็หมดเหมือนกันนะคะ ทีนี้เราก็สต็อกไว้เองแล้ว ตอนนี้มีสินค้าในมือพร้อมส่งเลยนะคะ ส่งแฟลชให้ ตอนนี้ถ้าช่วงปีใหม่นะคะ ถ้าลูกค้ายังอยากได้อยู่ ช่วงปีใหม่ถ้าขนส่งไม่ปิดนะคะ ก็สามารถ สั่งมาได้นะคะนุชก็พร้อมส่งให้ตลอดเลยนะคะ เพราะว่าจะติดของไว้ในรถตลอดนะคะ ลูกค้าสามารถ สั่งมาได้ตลอดเลยนะคะ ลูกไม้ที่มีอยู่ในมือตอนนี้พร้อมส่งเลยนะคะ อ่าต่อไปเป็น สีที่นุชใส่อยู่ตอนนี้นะคะ สีเขียวเข้มนะคะ ให้ลูกค้าพิมพ์ว่าสีเขียวเข้ม คือในรูปนะคะ เนื่องจากว่าแสงมันอาจจะมีความต่างจากของจริงอยู่นะคะ ลูกค้าเลยอยากจะอัดวิดีโอไว้ให้ลูกค้าได้ดูนะคะ ว่าสินค้าที่เราจะได้รับจริงๆ เป็นสีอะไรนะคะ ลูกค้าจะได้ประกอบการตัดสินใจด้วยนะคะ อ่ะตอนนี้นะคะ สีเขียวเข้มเราก็มีครบไซส์เหมือนกัน ที่เราใส่อยู่นะคะ อก สามสิบสี่ นะคะ แล้วก็มี สามสิบหก นะคะ มี สามสิบแปด ค่ะ สามสิบแปด นะคะ มี สี่สิบ แล้วก็มี สี่สิบสอง นะคะ ทั้งหมด ห้า ตัว ห้า ไซส์ สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง ไซส์ละ หนึ่ง ตัวเท่านั้นนะคะ ให้คนที่ทักมาก่อนจองก่อนหรือโอนก่อนนะคะ มีแค่ ห้า ไซส์เท่านั้นนะคะ ไซส์ละ หนึ่ง ตัวค่ะลูกค้า อ่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นสีกะปินะคะลูกค้า สีกะปิก็มีลูกค้าจองไว้แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เหลือแค่สี่ตัวเท่านั้นนะคะ คอระบายเหมือนกันค่ะ คอระบายเหมือนกันนะคะ ตอนนี้นะคะกะปิเราเหลือ สี่ตัว สี่ไซส์ด้วยกันนะคะ มีอก สามสิบหก นะคะ สี่สิบ สามสิบแปด แล้วก็ สี่สิบสอง ค่ะ สามสิบสี่ หมดไปแล้วนะคะ ตอนนี้มีอก สามสิบหก นะคะ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง นะคะ ตัวละ หนึ่งไซส์เท่านั้นนะคะ นี่คือสีกะปินะคะ ให้ลูกค้าดูสีนะคะ สีกะปิจะเป็นแบบนี้นะคะ ลูกค้า คือภาพที่นุชส่งไปในเพจนะคะ มันอาจจะมีความแตกต่างกันบ้าง เนื่องจากการปรับแสงปรับสีนะคะ วันนี้ก็เลยอัดวิดีโอให้ลูกค้าดูนะคะ จะได้เห็นสีกันชัดๆ แต่ว่าไฟนะคะ ที่ที่นุชมีอยู่ตอนนี้มันก็ไม่ได้ว่าจะสว่าง มากนะคะ เดี๋ยวก็ ค่อยๆปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวครั้งต่อไปนะคะ ภาพก็อาจจะชัดมากขึ้นกว่านี้นะคะ เดี๋ยวจะหาเงินซื้อซื้อไฟนะคะ ซื้อไฟมาเพิ่มนะคะ ลูกค้าจะได้เห็นภาพสินค้าชัดๆนะคะ แต่ตอนนี้เวลาอัดวิดีโอแสงมันสว่างขึ้นแล้วเนี่ย ก็ภาพก็จะเห็นชัดเจนนะคะ แต่ว่าสีมันอาจจะ ยังไงคะ อาจจะไม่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 เหมือนจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวถ้ามีเงินซื้อไฟมาเพิ่มนะคะ ก็ลูกค้าก็จะได้เห็นสินค้าได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นกว่านี้นะคะ อันนี้ก็อยากจะอัดวิดีโอให้ลูกค้าดูนะคะ ว่าสินค้าที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ สีเป็นแบบไหนนะคะ จะได้ประกอบการตัดสินใจด้วยนะคะ เอาละค่ะ ถ้า ท่านใดสนใจนะคะ เสื้อลูกไม้ตัวไหนนะคะ สามารถทักมาสอบถามได้นะคะ สามารถแชทมาที่หน้าเพจได้นะคะ หน้าเพจเราก็จะมี ปุ่มสีน้ำเงินนะคะ พิมพ์ว่าส่งข้อความ อาจจะมีคำว่าส่งข้อความให้ลูกค้า คลิกเข้าไปนะคะ ก็จะมีข้อความตอบรับอัตโนมัติมา ลูกค้าก็แจ้งมานะคะว่าชอบเสื้อแบบไหนใส่อกเท่าไหร่นะคะ เราขายทั้งเสื้อไหมลาวแล้วก็เสื้อลูกไม้นะคะ ตอนนี้เสื้อไหมลาวเนี่ย พรุ่งนี้จะจัดส่งเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ช่วงที่หยุดนะคะ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่หนึ่งเนี่ย ลูกค้าก็สามารถ แชทมาสอบถามหรือว่าสั่งไว้ก่อนได้นะคะ แต่ว่าทางร้านจะพร้อมส่งอีกทีหนึ่งก็คือวันที่ สอง มกราคมนะคะ ส่วนเสื้อลูกไม้ที่นุชมีอยู่ในตอนนี้นะคะ สามารถส่งได้เลย ถ้าขนส่งเขายัง ทำงานอยู่นะคะ นุชก็สามารถจัดส่งให้ได้เลยนะคะ เพราะว่าจะติดท้ายรถไว้ตลอด ก็คือรถไปที่ไหนก็คืออยู่ใกล้ขนส่งไหนก็จะสามารถส่งให้ลูกค้าได้ตลอดนะคะ แต่ว่าช่วงปีใหม่จะแจ้งไว้อีกนิดนึงก็คือ เนื่องจากว่าต่างคนต่างก็เดินทางกลับต่างจังหวัดใช่ไหมคะ รถก็จะติด ซึ่งก็อาจจะทำให้การขนส่งมีความล่าช้าลงไป อันนี้ก็ต้อง กราบขออภัยลูกค้าไว้ก่อนล่วงหน้านะคะ เพราะว่า ในเรื่องของการขนส่งเนี่ยเราไม่สามารถจะไปควบคุมได้ เราสามารถจะส่งให้ลูกค้าได้นะคะ แต่ว่าการขนส่งเนี่ยยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ด้วย ทุกเส้นทางก็จะรถติดนะคะ ซึ่งทำให้ขนส่ง อ่า ขนส่งนะคะ เกิดความล่าช้า อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้นะคะ แต่ทางเราสามารถจัดส่งให้ได้นะคะ ก็ อ่า ช่วงนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ ก็ขออวยพรให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ พบแต่ความสุขความเจริญนะคะ ปีใหม่ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงรวยรวยนะคะ ก็ขอขอบพระคุณที่อุดหนุนร้านเรามาตลอดนะคะ ช่วงระยะเวลาที่นุชตั้งใจทำนะคะ ในช่วง อ่า เดือนตุลาถึงธันวาก็น่าจะประมาณ สาม เดือนนะคะ ที่ ตั้งใจทำเพจนี้นะคะ อย่างต่อเนื่องนะคะ ก็รู้สึกว่าได้รับการตอบรับอย่างดีจากลูกค้าทุกท่านนะคะ ทั้งไหมลาวทั้งเสื้อลูกไม้นะคะ ยังไงเราก็จะพัฒนาสินค้าให้มีคุณภาพขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็กราบขอบพระคุณลูกค้ามาณโอกาสนี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ